อ่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง สวัสดีตอนเช้าใกล้สิฮ้อนแล้วพี่น้องใกล้สิเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วโทรศัพท์ อ่ะ แม่ครัวเป็นหยังคือออกคลิปรัวรัวรัวตอนเช้า พี่น้องเอ้ยสวยมาก โทรศัพท์ทำงานบ่ได้ค่ะพี่น้องเด้งออกเด้งออกเพราะว่าอากาศมันร้อนทำวิดีโอไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อัดวิดีโอลำบากการหาเงินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่เป็นหยัง สู่สู่เฮาแต่ว่าตอนเช้าต้องทำงานขึ้นกับพี่น้องล่ะ สิเบิง สิเบิงคลิปกับเบิงกลางเว้นกับเบิงยากยากพี่น้อง เบิงยากเพราะหยัง เพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะพี่น้องอากาศมันร้อน อ้าวอาจารย์ใบ้หวยเนาะค่ะ อาจารย์ใบ้หวยจากนนทบุรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์ อาจารย์ใบ้หวยนนทบุรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ อันนี้คลิปแรกที่แม่ครัวเอามาลง เพิ่นส่งมาให้แต่งวดก่อนพุ่นละพี่น้อง เพิ่นว่าเบิงก่อนว่าสั่นอ่ะแม่ครัวเบิงแล้วรู้สึกว่า มาครบล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับหวยนี่ มีมากครบบนมากครบล่างมีล่างบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับหวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเป็นจังสีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาครบล่างนี่งวดที่ผ่านมา มี เก้า ศูนย์เจ็ดสี่ สองบ่นี่ อ่า มี ศูนย์เก้าเจ็ดสี่สอง ผลออกมาเป็นตัวใดพี่น้อง เป็นเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะรอบที่ผ่านมาเพิ่นส่งเข้ามาให้แม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปฏิว่าเอาคือบ่เห็นตัวอย่างนี่ค่ะนี่ค่ะมาครบล่างสองตัวล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก้าศูนย์เจ็ดสี่สองผลออกมาตัวใดเจ็ด เก้าพี่น้อง ผลออกมาคือเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผลออกมาคือเจ็ดเก้า วันงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมอ่ะ มาแล้วค่ะ รอบประจำวันที่สองพฤษภาคม มาครบล่างสองตัวล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาครบล่างอ่ะ เด่นมาแล้ว มาแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวแปดเพิ่นบอมีเคียงไม้ถูกคือเพิ่นติดตัดออกไปเพิ่นเอาไว้แค่งวดละห้าตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะมาแม่ครัวสิเขียนให้ว่า สิเป็นตัวใดแน่ รอบที่ผ่านมากับเขาเจ็ดเก้าผลที่ออกมาอันนี้มาครบล่างของอาจารย์ใบ้หวยนนทบุรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคลิปแรก แต่ว่าเพิ่นมีสถิติเก่าที่ว่าเพิ่นส่งมาให้แม่ครัวลงแม่ครัวบ่ได้ลงงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง อ้าวมารอบนี้มาเบิ่งกันว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิพอใจบ่สิมักบ่ สิมักนำแม่ครัวบ่เฮือจังไดประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นว่าคันคันครบล่างลงแล้ว เพิ่นสิให้ครบบนมาเอาเฮาก็รอเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา ไปใส่มาใส่กันยังมีเก้าเจ็ดแปดเก้าอยู่เด้อพี่น้อง สำหรับเพิ่นจัดเด้อค่ะพี่น้องมานี่เด้อ เพิ่นสิมีรอบละห้าตัว สำหรับตัวเพิ่นที่จัดเพิ่นมักเพิ่นให้จัดแค่ห้าตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวมีเคียงไม้ถูกนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สรุปแล้วซ้ำว่าแปดเพิ่นตัดแต่ว่าแม่ครัวบ่ตัดหา เอฟ ซี อ่าหา เอฟ ซี มักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หา เอฟ ซี มักกะจัดไปเด้อค่ะนี่ค่ะ มาครบล่างนี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดเคียงไม้ถูกไว้อยู่ แป สี่ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด แต่ว่าเชียงไม้ถูกคือเด่นเนี่ยคือสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาจับคู่บัดนี้จับคู่แบบไหนจับคู่เองเด้อพี่น้อง อันนี้เพื่อนให้มาแบบครบล่าง มาครบล่าง สรุปแล้วคือจังหาตู แต่ว่าสรุปแล้วคือหาตูแต่ว่าเพิ่นให้มาหก เพิ่นให้มาหกแต่ว่าแม่ครัวเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้ตัดแปดแต่ว่าแม่ครัวบ่ตัด ให้พี่น้องจับเองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักตัวใดเฮาก็เอาสูตรของอ่าเฮานี่แหละมาใส่หลักสิบคือศูนย์ สอง สามหลักสิบ อ่า ที่งวดที่สามสิบแปดยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันอันหลุดงวดที่สามสิบเก้าเมื่อกี้นี่ อันงวดนี้เพิ่นได้มาศูนย์ สอง สามแม่ครัวแม่ครัวได้แม่ครัวเฮ็ดได้มาศูนย์ สอง สาม หลักสูตรใหม่ของแม่ครัวหลักสิบล่างก็คือเก้ากับหก ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาเก้า กับศูนย์เด้อค่ะพี่น้องเป็นหลักสิบถ้ามากว่าแม่ครัวแนะนำแนะนำแนะนำว่าเพราะว่าสูตรของแม่ครัวมาแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาศูนย์กับเก้าเป็นที่หลักสิบ เอาสี่หนึ่งเจ็ดเป็นที่หลักหน่วยอ่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นจัดให้มามาครบล่าง อาจารย์ใบ้หวยนนทบุรี อันนี้เป็นคลิปแรกแต่ว่าแม่ครัวให้ให้ความแนะนำว่าสิมักนำแม่ครัวบอหนนะพี่น้อง แม่ครัวก็เว้าไปเนาะค่ะสิมักนำแม่ครัวบอถ้ามักก็หาจังค่อยจัดถ้าบ่มักก็ทัดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่า แม่ครัวค่ะแม่นแม่ครัวจับแม่ครัวก็สิจับ เอา เอาที่ศูนย์กับเก้ามาเป็นที่ตั้ง หลักสิบ เนาะค่ะพี่น้องเนาะเออถ้าบ่มักนำแม่ครัวก็จัดเอาตรงที่ อ่า เอฟ ซี มักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แปดสี่ศูนย์เอา แปดสี่ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดมาครบล่าง อ่า อาจารย์เพิ่นว่าตัดแปดออกให้เหลือ สี่ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดอ่าแม่ครัวบ่ตัดหาพี่น้อง เอฟ ซี อยากจับภายในหกตัว หรือว่าห้าตัวมาครบล่าง เอามักกะจัดบ่มักกะทัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ใบ้หวยจากนนทบุรี ที่ส่งแนวทางมาให้ เอฟ ซี พิจารณาหรือว่าให้แม่ครัวเอาไปฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะ เอาขอให้พี่น้องโชคดีกลับมาครบล่างเด้อค่ะเนอะถือใจผู้บางคนอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้บางคนบ่ถือใจกระทัดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาให้พี่น้องโศกหมันใส่วันที่สองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอารอคลิปแม่ครัวจับคู่เด้อค่ะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ